สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้โอกาสพิเศษสำหรับ Timemore C2 Titanium Version นะฮะ ที่นะฮะร้านนะฮะ TimemoreOfficial by BKK ส่งมาให้เป็น Exclusive ของร้านเลยนะ ไม่มีร้านอื่นแล้วนะ ที่ขายเจ้าตัว Titanium Version แล้วก็มีการ coating แบบ Timemore X ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราพาไป Unbox ให้ดูนะฮะ จะเก็บไว้ดูคนเดียวก็กระไรอยู่ก็มา Unbox เร็วๆ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 นะครับ Titanium Version ตัวนี้เป็นยังไง ไปดูกันฮะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะเพื่อนๆนะว่าอย่าลืมสนับสนุน Palm666 โดยการกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะ ฝาก support ปาล์มด้วยนะ ขอบคุณมากครับ โอเค วันนี้เราจะมา Unbox กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 นะ ก็บอกเลยว่านี่คือ Timemore C2 ปกตินะฮะ อันนี้คือ Timemore C2 ที่เป็น Titanium Version อัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะ กล่องก็จะไม่ค่อยมีความต่างอะไรมากมายนักนะฮะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษวัสดุ sizing เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ามีสกรีนที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้นะฮะ พูดง่ายๆก็คือสกรีนกล่องก็ minor change แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสจริงๆนะฮะ ก็คือถ้าคุณได้ Timemore C2 version Titanium version มันจะมีเขียนไว้วงเล็บตรงนี้เล็กๆนะฮะว่าเป็น Titanium version นะครับ ใครได้ไปก็บอกเลยนะว่ามีขายเฉพาะ TimemoreOfficial by BKK นะ ใครสนใจก็ไปติดตามกันได้นะฮะ สั่งกดลิงก์ได้ใต้ description ด้านล่างคลิปนี้นะฮะ unbox กันให้ดูเลยดีกว่าว่า Timemore C2 Titanium Version มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็บอกเลยนะฮะว่าเขาจะมาตาม standard ของเขาอยู่แล้วนะฮะ Certification นะฮะ อันนี้ก็คือคู่มือ ซึ่งคู่มือนะฮะก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะ ภาษาอังกฤษก็บอกเลยนะครับ มี guideline นะครับ มีวิธีการใช้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ แล้วก็มี guideline บอกว่าบดเมล็ดกาแฟอย่างไรนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่นะครับ 10-14 คลิกนะครับ pour over 18-24 คลิก และ French press 25-27 คลิกนะฮะ ซึ่งไซส์ของ French press เนี่ยบางก็จะใช้ทำ cold brew ประมาณนั้นนะครับ adjust ได้ปรับได้ตามเมล็ดกาแฟที่เพื่อนๆมีนั่นแหละนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นถุงนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะเจ้าตัวที่ปัดผงนะ หรือพระเอกของเราเลยจริงๆ Timemore C2 นะครับ Titanium Version ก็สามารถใส่เข้าไปในถุงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนสำหรับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่พระเอกของเรานะ นี่กล่องของเขานะครับ มีใส่ฟองน้ำนะ กันอย่างดีนะครับ กระทบกระเทือน ก็ตามสไตล์ standard ของ Timemore นะครับ กล่องสีดำแบบนี้นะ เก็บไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้าตัว Timemore C2 ก็บอกเลยนะว่า เล็งวัตถุประสงค์ที่คุณจะเอาไปใช้ให้ดีนะฮะสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 เนี่ยเคลมมาไว้แล้วว่าสามารถบดเอสเปรสโซ่ได้ สามารถบดดริปได้ French press ได้นะฮะปั๊มว่า cold brew ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าใครที่จะเอาไป support นะฮะ Flair Pro 2 Flair 58 Rock Robot ที่ไซส์มันต้องละเอียดมาก ๆ จริง ๆ น้องเขาก็สามารถบดได้นะ แต่ว่าบดนี่คือ 5 นาทีบวกบวกขึ้นไปว่าปางก็จะไม่แนะนำแล้วกัน ที่จะแนะนำสำหรับเอสเปรสโซ่จริง ๆ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่สำหรับ SP 300 Staresso นั่นแหละ SP 300 200 ได้หมดเลย Moka Pot ใช้ได้นะฮะ เครื่อง Home Use ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Duchess อะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลย แล้วก็ในการบดดริปนะครับ Chemex Cold brew นะ ได้ทั้งหมดสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 เป็นตัว Entry และเป็นตัวจบของใครบางคนเลยเหมือนกัน บางคนไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็น High End แล้วก็ยังคงติดรสชาติของเจ้าตัว Timemore C2 ที่ทำออกมาได้มีมิติมาก ๆ เป็น character ส่วนตัวของเขาเลยจริง ๆ นะฮะสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 และ Timemore C2 ตัวนี้เป็น Upgrade Version Titanium Version อีกด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ใครที่กังวลอยู่ในการบดนะ บดได้คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วอะไรก็บดได้นะครับโอเค จริงๆก็อยากให้เพื่อนๆมีแหละนะครับ ในการที่จะมีบดมือสักตัวหนึ่งบางครั้งนะฮะเราสั่งนะฮะ roaster นะให้บดเมล็ดกาแฟมาเรียบร้อยแล้ว เราบอกเลยว่าเราพลาดนะครับประสบการณ์ดีๆ ที่เราจะได้กลิ่นของผงกาแฟที่หอมมากๆนะครับ หรืออโรมาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชงกาแฟแล้ว รสชาติของกาแฟที่เราบดสดนะครับ มันช่างต่างกันเหลือเกินนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้มือบดใด ๆ ก็ตาม หรือว่าใช้เครื่องบดใด ๆ ก็ตาม ก็แนะนำอยากให้เพื่อนๆมีจริง ๆ ว่าเราควรต้องบดเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปรีวิวสเปคกันของเจ้าตัว Timemore C2 Titanium Version ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เล่ากันเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้นะเป็นสีดำนะ และตัวสีดำนะก็จะเรียกว่า Pure Black นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหม ความรู้สึกบอกเลยว่านี่มันผิวสัมผัสของ Timemore X นี่เองนะครับ จับแล้ว Timemore X Timemore X Timemore X นะครับ ในร่างของ C2 นะ coating มาด้วยผิวสัมผัสที่ลื่นเนียนมากนะครับ นี่ Timemore X มา compare ได้เลยนะ นี่คือผิวสัมผัสเดียวกันเลย เมื่อเปรียบเทียบกับตัวบดอื่นๆนะ ก็บอกเลย 430 กรัมเบามากๆ อลูมิเนียมตรงนี้เป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะฮะ และบาสเกตของเขานะครับ เป็นอลูมิเนียม 100%นะ หน้าตาดีเนาะ ให้เพื่อนๆดูวิว top view บ้าง นี่ หน้าตาดีเนาะ สกรีนนะ Timemore ที่ตูดของเขาด้วยนะฮะคำถามในใจว่าสามารถบดผงกาแฟได้กี่กรัมนะฮะก็บอกเลยว่า cap ของเขาสามารถบดได้ 25 กรัมปั๊ม recommend นะครับ ส่วนดริปเนี่ยเราจะใช้ประมาณ 15 กรัมถึง 20 กรัมนะฮะและเอสเปรสโซ่เนี่ยจะใช้อยู่ในช่วงประมาณ 18-20 กรัม ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำมา 25 กรัมเนี่ย support เหลือๆสำหรับ Timemore C2 Titanium Version สีก็เห็นแล้วอยากจะเริ่มลองเห็นนะ เจ้าตัวเฟืองของ Titanium Version หน้าตาเป็นอย่างไร อ่ะปามเปิดให้ดู เมื่อกี้เรามีguideline แล้วใช่ไหมว่าเราจะบดนะเมล็ดกาแฟเนี่ยไซส์ของคลิกเนี่ยกี่คลิกนะ ใครยังไม่เคยปรับ zero click นะ บางก็แปะลิงก์ไว้แล้วกัน มุมนี้หรือมุมนี้ก็ไม่รู้นะ แปะเป็นการ์ดให้นะฮะว่าการปรับ zero click ปรับอย่างไรนะ ไปดูได้ในคลิปนั้นนะฮะซึ่งในการปรับคลิกเนี่ยบอกเลยว่าคลิกเนี่ยเป็นวัสดุที่เป็นโลหะเนาะเมื่อก่อน Timemore C2 จะเป็นพลาสติกตรงนี้ก็จะอัปเกรดมาเป็นโลหะล้วนๆแล้วในเวอร์ชันใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การจับสัมผัสเนี่ยไม่คมนะมนผิวสัมผัสดีมากๆนะครับอ่ะเปิดมาดูนะ คลิกบอกเลยว่าแม่นยำแม่นยำแบบแก๊ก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 เป๊ะเป๊ะมากๆนะครับ และนะครับสิ่งที่เพื่อนๆอยากเห็นก็คือเฟือง Titanium หน้าตาเป็นยังไงบ้างอ่ะเปิดออกมาให้ดูนะครับ Titanium version อ่ะให้ดูสำหรับ top view ก่อนแล้วกันอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นเลย Titanium version จะเคลือบมาเป็นสีทองนะฮะและเจ้าตัวพระเอกของเรา เฟืองก็จะเป็นเฟือง 5 blade นะครับ เหมือน C2 เลยนะครับ เขาจะเคลือบ Titanium นะครับ เพื่อมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นเป็นพิเศษ ใครชอบทานกาแฟคั่วอ่อนก็บอกเลยว่ากังวลเรื่องความคมอันนี้จะคมยาวนานกว่าตัวธรรมดานะครับ นี่คือพระเอกของเราจริงๆนะ และเดี๋ยวเราไปลองประสบการณ์กันว่าการบด Titanium version เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวดูคนเดียวนะ ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูสำหรับ Titanium Version กำลังลังเลอยู่สำหรับ Timemore C2 ก็ตัวนี้coating มาดีมากเหมือน Timemore X เลย แล้วก็ Titanium Version นะครับ แล้วก็มี Exclusive ที่เดียวที่ TimemoreOfficial by BKK ก็ไปดู description ด้านล่าง เชื่อปาล์มบดเองเนี่ยอร่อยกว่า แล้วก็กลิ่นหรือประสบการณ์เนี่ยดีกว่ามากๆ ดีกว่าจริงๆ ที่จะสั่งให้คนอื่นบดมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไป test กันสำหรับการบดนะปาล์มจะมีการบด 3 แบบนะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับเมล็ดกาแฟนะฮะ แล้วเจอกัน หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์กันมาแล้วนะครับปาล์มก็จะเริ่มนะครับ testing ให้เพื่อนๆนะครับ ลองดูสำหรับ Timemore C2 Titanium Version ตัวนี้ว่ามีประสบการณ์ที่เป็นอย่างไรสำหรับเจ้าตัวน้อง Timemore C2 ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่ปาล์มจะ fine tune ในการทำนะครับเมล็ดกาแฟ ดริปนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเข้ามาเนี่ยปางก็จะดูสีดูนู่นดูนี่และนะครับค่า standard ของปางก็คือ 17 คลิกก่อนนะแล้วค่อยปรับจูนนะว่าควรจะใช้ไซส์ที่ละเอียดกว่านี้หรือไซส์ที่หยาบกว่านี้เพื่อดึงประสบการณ์ของเมล็ดกาแฟตัวนั้นๆออกมานะเดี๋ยวปางก็จะเริ่มปรับ 17 คลิกนะฮะก็หมุนครั้งแรก 1 นะฮะ 2 3 4 5 6 4 15 16 17 นะ 17 คลิก ก็ขอนะครับ เวลาในการจับเวลาซะหน่อยสำหรับเมล็ดกาแฟ 15 กรัมที่เพื่อนๆเนี่ยบดดริปนะ ว่าเป็นอย่างไรใช้เวลายาวนานมากไหมนะแล้วก็ feeling ของปาล์มก็เดี๋ยวก็จะเห็นกันเลยว่ามันเป็นยังไงหลังจากที่บด Timemore C2 17 คลิกนะครับ อ่ะใส่เข้าไปนี่คือใส่เข้าไป 15 กรัมนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับและ start นะฮะแล้วก็บดกันดูเลยแล้วกันนะ น่าจะใช้ประมาณ 30 วินาทีนะ32 วินาทีสำหรับ 15 กรัม เพื่อนๆต้องดูตรงนี้นะนี่ 32 วินาทีสำหรับ 15 กรัมนะ ก็เหมือนใช้เวลาเร็วกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับด้วยความหมุนของปาล์มด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า 30 วินาที 40 วินาทีนี่ก็คือแบบเพื่อนๆก็จะ happy อยู่แล้วนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเร็วขึ้นหน่อยนึง กลิ่นมีความแบบหอมมากๆสำหรับ Timemore C2 นะไม่ว่าจะเป็น C2 ธรรมดาหรือ C2 Titanium เนี่ย กลิ่นมาดีอยู่แล้ว แล้วก็บดเร็ว เพื่อนๆ happy แน่นอนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไซส์จะเป็นอย่างไร นะฮะ บอกเลยแหละ จะมีความสม่ำเสมอ นะอ่ะ ให้ดูนะครับ ก็จะมีผงแป้งบ้างแต่ว่าจริงๆผงแป้งนะมันไม่ได้ออกขมอย่างเดียวนะครับมันคือมิติของรสชาตินะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับในการที่เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าเพื่อนๆมีที่กรองผงแป้งแล้วกรองออกไปให้หมดไม่มีแป้งเลยสักนิดเดียวเนี่ย เหมือนเราฟังเสียงดนตรีแบบโมโนแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีผงแป้งบ้าง size standard โดยรวมยังคงมีเยอะเป็นพิเศษเนี่ยมันก็เหมือนแบบสเตอริโอ ช่างเปรียบเทียบกับเพลงจริงๆนะครับประมาณนี้นะ อ่ะถัดมานะครับเราก็จะลองนะครับสำหรับ Support Espresso 11 คลิกเนี่ยปามคิดว่าจะเป็น SP 300 SP 200เนี่ยก็จะใช้ประมาณ 11 คลิกเดี๋ยวเรามานับกัน 11 คลิกนะฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
บางก็จะใช้เมล็ดกาแฟประมาณ 10 กรัมก็พอนะจริงๆ 10 กรัมก็รู้เรื่องแล้วสำหรับการบดเอสเปรสโซ่ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะ มาแบบสบายๆแน่นอนนะฮะ SP 300 Moka Pot มาว่า C2 นะครับยิ่งเป็น Titanium Version ยิ่ง support ได้แน่นอนนะครับ อ่ะไปด้วยกันแล้วก็กด Start นะฮะ 10 กรัม โอ้โห10 กรัมเนี่ยใช้เวลา 40 วิ ก็สำหรับ 11 คลิกที่ support SP 300แบบว่าหมุนลื่นมือเลยแหละ แล้วก็กลิ่นมาดีมากนะครับ อ่ะให้ดูนะ ให้เพื่อนๆดู สม่ำเสมอมากนะ นี่ประมาณนี้ 11 คลิกนะครับสำหรับ SP 300นะฮะ ก็คูณกันไปนะ 11 คลิก 10 กรัมนี่ใช้ 40 วินะครับ ส่วน 8 คลิกนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะ support ได้ดีขนาดไหน ดีกว่าเวอร์ชั่นธรรมดาหรือไม่ มากันต่อนะครับสำหรับ 8 คลิกนะ เมื่อกี้เรา 11 นะ ก็ 10 9 8 เดี๋ยวมาลองดูกันสำหรับ 8 คลิก 10 กรัมนะครับ จะเป็นอย่างไร เพราะว่าเพื่อนๆที่ใช้นะ Fair Pro 2 เนี่ยก็จะใช้อยู่ในประมาณ 8 ถึง 9 คลิกสำหรับ Timemore C2 อ่ะ ไปกัน 10 กรัมนะสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 Titanium Version ทำให้ปั๊มรู้สึกได้ถึงแบบ เฮ้ย ทำเวลาได้ดีขึ้นมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Timemore C2 แต่ก็บอกเลยว่า 10 กรัม 1 นาที 40 วินะครับ แต่ว่าถ้า 20 กรัมนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่มั่นใจ แต่บอกเลยนะ เฮ้ย Titanium Version มีการอัปเดตจริงๆนะครับ นี่คือผงละเอียดเลยแหละนะครับสำหรับ 8 คลิกนะครับ ซึ่ง 8 คลิกเนี่ย Pro 2 Rock น่าจะเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าแนะนำนะก็ยังใช้เวลานานไป น่าจะถ้าคูณ 2 ก็พูดง่ายๆก็คือ 3 นาทีบวกๆ ก็ยังนานไปอยู่ตัวของน้อง Timemore C2 Titanium น่าจะ support พวก SP 300 Moka Pot Machine ที่เป็น Home เนาะเป็น Duchess อะไรพวกนี้ได้ พวก drip นี่ประทับใจมากนะครับ แล้วก็ cold brew นี่ก็คือดีนะครับ sizing ออกมาแล้วก็แบบรสชาติมีมิตินะครับ หลักๆเนี่ยยังเทใจให้ Timemore C2 เนี่ยเป็นแบบใครที่เป็น new entry สาย drip เนี่ยควรจะต้องมี Timemore C2 ใครที่เป็น SP 300เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าจะไปประกอบเป็น bottomless อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลย Titanium นะคมลดเวลารู้สึกเลยได้ถึงการลดเวลาลงจากตัวธรรมดาเป็นตัว Titanium นะครับ จัดว่า ตอนแรกนึกว่ามันก็จะเหมือนกันแหละก็แค่เคลือบ Titanium แต่ทำให้คมแล้วก็บดได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับ Timemore C2 Titanium ตัวนี้นะฮะใครที่ชอบใจนะฮะถูกใจก็ไปติดตามได้เลยใน TimemoreOfficial by BKK นะปามีลิงก์แล้วก็ description ในการกดสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะแล้วก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับ Timemore C2 หรือคำถามทั่วไปอื่นๆก็กดแชทนะครับคุยกันใน Facebook ก็ได้นะครับ Direct หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างได้ทุกช่องทางของ Palm666 นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะรับชมกันด้วยนะฮะแล้วจะมากันบ่อยๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าบอกเลยตัวนี้ ประทับใจนะครับสำหรับ Titanium Version แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นอะไรบ๊ายบาย